ต้นหอมหมื่นลี้ จัดเป็นต้นไม้ประเภทพุ่มเตี้ยๆ ลักษณะเป็นไม้ต้นขนาดเล็ก แต่บางพันธุ์มีความสูงได้ถึง แปด เมตร เรือนยอดรูปไข่ ส่วนดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งหรือบริเวณซอกใบ เป็นดอกเล็ก สิบสองถึงยี่สิบห้า ดอก มีสี่กลีบ ปลายงุ้มเข้าหากัน สีขาวนวลหรือเหลืองทอง ดอกจะออกช่วงเดือนตุลาคมกุมภาพันธ์ ดอกจะบานพร้อมกันทั้งช่อ หากออกเต็มต้นจะสวยงามมาก พร้อมกับส่งกลิ่นหอมแรงตลอดวัน ดอกหอมหมื่นลี้สามารถนำมาทำเครื่องดื่มชาไวน์และยารักษาโรค หรือแม้กระทั่งนำมาสกัดเป็นหัวน้ำหอม ซึ่งลำต้นของมันเป็นวัสดุชั้นยอดในการทำไม้แกะสลัก และเปลือกไม้ยังสามารถนำมาสกัดเป็นสีย้อมได้ การปลูกต้นหอมหมื่นลี้ ขุดหลุมปลูกลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร และกว้างพอให้รากกระจายตัวได้ นำต้นพันธุ์วางลงในหลุม แล้วกลบดินให้แน่นโดยให้ระดับโคนต้นอยู่เสมอกับพื้นดิน รดน้ำทันทีหลังการปลูกเพื่อช่วยให้ต้นตั้งตัว ควรปลูกในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวัน อาจจะมีคนเคยดมดอกหอมหมื่นลี้แล้วนึกสงสัยว่าหอมตรงไหน จริงๆแล้วหอมหมื่นลี้จะหอมเมื่อถูกกระตุ้นด้วยแดดอุ่นๆ หรือเคล็ดลับเมื่ออยากจะดมได้ถึงกลิ่นหอม ให้ลองดมตอนที่ดอกถูกแสงแดดสาดส่งกลีบดอก ความหอมจะค่อยๆกระจายออกให้ได้ดมดม